บรรยากาศด้านหลังนะครับกับทีเด็ดเมืองไทยในสัปดาห์นี้ครับดูเหมือนไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเลยนะครับน่ารักแล้วก็สดใสครับแล้วก็ดูมีความอบอุ่นแทรกอยู่ทุกมุมของที่นี่เลยพัทยา Sheep Farm ครับในรายละเอียดเราต้องคุยกับคุณเกรซนั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอเดียเริ่มต้นทำไมถึงอยากทำฟาร์มแกะที่พัทยา
มองเห็นว่าพัทยาเนี่ยก็ยังไม่มีฟาร์มแกะที่ไหนเลย แล้วเราก็มองว่าฟาร์มแกะน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งหนึ่งในเมืองพัทยา
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่ว่าธุรกิจที่บ้านนะครับธุรกิจครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจท่องเที่ยวมาก่อนอยู่แล้วธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสัตว์อย่างช้าง
ครับ
อย่างม้าอย่างลิงอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยลองจับของเล่นชิ้นใหม่ดูครับผม
แต่เรียกว่าแบบโดนใจเลยเพราะว่าดูจากมุมไหนก็ตามดูแบบทุกคนมีรอยยิ้มได้ทั้งแบบครอบครัวได้ทั้งแบบเพื่อน
ครับ ใช่ครับ
เห็นบอกว่าออกไอเดียเองหาข้อมูลเองเลย
ใช่ครับผมใช่ครับ
ยังไงบ้างครับกว่าจะได้ออกมาเป็นภาพที่
นั่งโซนนี้จะเป็น
ก็
สมบูรณ์แบบนี้
ที่ผ่านจะได้เห็นพัทยา Sheep Park Farm
ก็เก็บข้อมูลครับศึกษาเกี่ยวกับเรื่องแกะก่อนเพราะว่าเราก็ไม่เคยมีความรู้
นั่งเคาน์เตอร์กว้างๆ ตรงนี้ก็กระจายตัวแกะ
หรือการเลี้ยงที่ถูกต้องเกี่ยวกับแกะเลยทีนี้เราก็ เอาเขามาแล้วก็อาบน้ำด้วยตัวเองแล้วก็
นี่คือกระตาบัว
โอ้
ศึกษาเขาด้วยตัวเองครับเริ่มแรก
นี่ทางออก
ครับผม
อย่างเงี้ยครับแล้วจนเรารู้นิสัยใจคอของเขาธรรมชาติของเขาว่า ชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงเราก็ เขาเรียกไงเข้าใจกับเขาว่าแกะแล้วกันครับ
ที่นี่จริงๆจุดมุ่งหมายอยากทำอะไรครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือว่าอยากจะต่อยอดเพื่อจะเอาขนแกะ เอาไปทำอย่างอื่นเหมือน
8 นาทีนี่คืออะไร
จริงๆเราอยากทำเป็นเหมือนสวน
อย่างที่เมืองนอกหรือ
park นะครับเหมือนสวนสาธารณะคือ เป็นทั้งฟาร์มด้วยแล้วก็ให้เด็กๆครอบครัวแล้วก็เขาเรียกไงครับ
หน้าแหล่งซื้อกลุ่ม
มาเที่ยวกัน มาเที่ยวฟาร์มกันอย่างจะเห็นได้จากในพื้นที่โดยรอบเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่ฟาร์มอย่างเดียวก็จะมี ของเล่นด้วยแล้วก็ร้านอาหารด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นเหมือนจุดจุดหนึ่งที่ทุกคนเข้ามาเที่ยวฟาร์มแล้วก็ได้ รับความสุขกลับไปอย่างเงี้ยครับ
งั้นต้องกวนคุณเกรซเล่าเป็นโซนๆดีกว่าครับว่าในแต่ละโซนแบ่งเป็นยังไงอย่างไรบ้าง
ได้ครับก็จะแบ่งเป็นโซนของสัตว์นะครับส่วน Petting Zoo ครับก็จะมีนอกจากแกะมีม้ามีลา มีนกครับ มีกวาง
ข้างหลังนี้ก็เป็นตรงนี้หนึ่งโซนมาที่สามารถมาใกล้ชิดกับสัตว์มีนกตรงนู้นใช่ไหมครับเป็น Birdland ครับแล้วนอกจากโซนที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์แล้วมีโซนอะไรอีก
ก็จะมีเป็น Fun Park ครับก็เอาของเล่นเด็กๆมา ก็อย่างม้าหมุนชิงช้าสวรรค์อะไรเงี้ยฮะของเล่นต่างๆสำหรับเด็ก
ผมนะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่ง
ก็จะเป็นในส่วนของร้านอาหารครับ ครับผมร้านกาแฟแล้วก็โซน ร้านค้าครับผม
จริงๆแล้วมีคำแนะนำยังไงอยากจะบอกนักท่องเที่ยวไหมเพราะแต่ละคนก็จะมาแบบด้วยอารมณ์คืออยากจะเล่นกับเขาแล้วก็แกะคือไม่ใช่สัตว์ที่แบบคนไทยได้เห็นบ่อย
เรื่องของ ความปลอดภัยแหละฮะอย่างถ้าโดยทั่วไปเรื่องของสุขอนามัยก็สำคัญครับอย่างเรื่องของอาบน้ำหรือวัคซีนต่างๆนี่ครับก็บางอย่างโรคบางโรคอะไรเงี้ยลูกค้าบางท่านเขาอาจจะเขาเรียกไงครับกลัวที่จะเขาเรียกไงครับติดเชื้อจากสัตว์มาถึงคนอะไรเงี้ยก็ตรงนี้ก็เป็น
อือหืออือหือ
step หนึ่งที่เราก็ ดูเรื่องความสะอาดอย่างดี
ไม่ได้มองข้ามใส่ใจ
ไม่ใช่ครับ
ครับแต่คือดูรู้เลยอะว่าแบบว่าแกะที่นี่ผ่านการดูแลดีมากขนไม่ได้มีเป็นก้อนๆติดกันเหมือนแบบฟาร์มที่อื่นอย่างนี้เลย
ก็จะเรื่องของการอาบน้ำก็สำคัญครับแล้วก็เรื่องของ
อือหือ
ในฟาร์มในคอกอะไรเงี้ยเรื่อง hygiene ก็ตามมาด้วยครับผม
มีคำแนะนำไงไหมครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่พา น้องๆเด็กๆมาเพื่อจะเป็นความปลอดภัยจริงๆก็คือด้วยความหวังดีแหละเราอยากจะเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้ครับก็อย่างเวลาให้อาหารเขาครับ ก็ให้แบบ ไม่เขาเรียกอะไรไม่วิ่งหนีเขาอย่างเงี้ยเพราะบางทีอย่างสัตว์ เหมือนเขาได้กินอาหารอยู่ทุกวันอย่างงี้อยู่แล้วไงครับแล้วก็เราไปวิ่งหนีเขาบางทีเขาอาจจะชนก็ได้อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ได้กินหญ้าอย่างเงี้ย
ก็คือเด็กๆก็จะไม่รู้อะคือคิดว่าวิ่งเล่นแต่เหมือนคนเราเนอะเอาเหมือนเอาเค้กมาวางข้างหน้าแล้วก็วิ่งหลอกไปหลอกมามันหงุดหงิดเงี้ยเหรอ
อาใช่ อาประมาณนั้นครับผม
เออนะครับคิดว่าที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความเด็ดยังไงครับณปัจจุบันคนพูดถึงพัทยา Sheep Farm เยอะมากแล้วเวลาบอกมาพัทยาแทนที่บางคนบอกว่าต้องนึกถึงแค่ทะเลอาหารทะเลหลายคนบอกว่ามีจุดมุ่งหมายจะต้องมาที่พัทยา Sheep Farm คิดว่าเรามีความเด็ดอะไรบ้างทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เยอะขนาดนี้
พัทยา Sheep Farm เนี่ยถือเป็นฟาร์มที่ผมเชื่อว่าใหญ่ที่สุดณตอนนี้นะครับ
อือหือ
ด้วยเนื้อที่ประมาณ20ไร่ครับผมแล้วก็ด้วยกิจกรรมต่างๆครอบคลุมสำหรับกลุ่มทุกๆกลุ่มครับ
ช้อนแม่ง ขอมาหน่อยไม่ได้
สำหรับน้องๆเด็กๆครอบครัวหรือกลุ่ม คู่รักอะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งก็ตอบโจทย์ได้กับทุกกลุ่มเช่นกันมีอะไรที่น่าสนใจกิจกรรมแล้วก็ prop ถ่ายรูปสวยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับ กิจกรรม อือหือ ที่นี่มีอะไรที่เป็นทีเด็ดบ้างครับที่เวลามาแล้วไม่ควรจะพลาดมาถึงก็ต้องมีให้อาหารใช่ไหม
ใช่ครับ
อือหือ
ร้านอาหารครับผมร้านอาหารที่นี่ก็
อือหือ
เราก็เป็นร้าน steak house นะครับเสิร์ฟจะเป็นเนื้อสเต็กแกะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นทีเด็ดของฟาร์มเรา
เวลาเหมือนไปเมืองนอกอย่างนี้เนอะไปฟาร์มแกะคราวนี้จะได้ไม่ต้องบินไปแล้วนิวซีแลนด์
ใช่ครับ ก็ต้องทานเนื้อแกะ ครับแต่ก็ไม่ใช่เนื้อแกะที่นี่ครับ <laughs> คือเราก็ เป็นเนื้อแกะที่เรา
คัดสรรมาอย่างดี
คัดสรรมาอย่างดีใช่ครับ
อือหือครับผมนะครับงั้นกวนคุณเกรซฝากปิดท้ายดีกว่าครับจุดหมายปลายทางใหม่ครับที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของเมืองไทยคือพัทยา
ได้ครับ
Sheep Farm
ก็ฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับพัทยา Sheep Farm ด้วยแล้วกันนะครับผม ตั้งอยู่เส้นพัทยาระยองเส้น36ครับก่อนเข้าเมืองพัทยานะครับหาไม่ยากครับผมฝากฟาร์มแกะพัทยาแห่งนี้ด้วยแล้วกันครับ
ครับผมนะครับขอบคุณมากครับคุณเกรซครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ถือว่าเป็นไอเดียของนักธุรกิจรุ่นใหม่ครับในการที่อยากจะสรรสร้างครับแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆครับทั้งในแง่ของการตกแต่งเรื่องของการดูแลแล้วก็รวมถึงการบริการต้องลองมาสัมผัสดูนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในทีเด็ดของเมืองไทยเลยเดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ายังมีเรื่องราวเด็ดๆรอคุณอยู่และคุณเอฟธัญนพพร้อมแล้วครับ